มิกกี้ เป็นหลานของคุณหญิงพจมาน มิกกี้ชีวิตจริงที่ไม่ธรรมดาสำหรับหนุ่มมิกกี้ โนนอันพาณป้อมเพชรหรือที่หลายคนรู้จักกับเขา คือสามีของนางเอกสาวเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ นอกจากเรื่องอายุที่ค่อนข้างห่างกับฝ่ายหญิง มีสิ่งที่ผู้คนสนใจเช่นกันนั่นคือนามสกุลของเขา โดยเจ้าตัวเคยเล่าว่าญาติฝั่งคุณแม่เป็นราชนิกูล แต่จริงๆไม่ใช่คนมีฐานะอะไรขนาดนั้น เรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาเลยก็ว่าได้ ก่อนจะเจอภรรยาคนนี้ เจ้าตัวเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง หากไม่สนิทคือไม่ยิ้มให้ใครที่ไหน รวมถึงไม่ได้ friendly จะเลือกความสบายใจของตัวเองมาก่อน แม้คนจะมองว่าเรามีทุน แต่คือเป็นเพียงคนทำงานทั่วไป โดยบ้านที่หนุ่มมิกกี้เคยอยู่ช่วงนี้ ก็ยังไม่แต่งกับภรรยา เป็นเพียง2ชั้นเรามาอาศัยตั้งแต่เล็ก สไตล์การแต่งจะเน้นความเรียบง่ายและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน บริเวณด้านนอกจะมีสระว่ายน้ำกับลานจอดรถ ส่วนตัวชอบออกกำลังกายเลยต้องมีฟิตเนส ซึ่งเราจะทำต้นไม้ไว้หลากหลายชนิด เพื่อช่วยให้บรรยากาศรอบๆเป็นธรรมชาติ ร่มรื่นมากขึ้น ห้องนั่งเล่นออกจากแนวสไตล์โมเดิร์นเรียกได้ว่าน่าพักผ่อนมากเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามตั้งแต่เจ้าตัวใช้ชีวิตคู่กับสาวเจนนี่ เขาก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านของเธอ อีกทั้งยังมีน้องโนล่าเป็นแก้วตาดวงใจ คอยหาอะไรสนุกๆทำกัน บอกเลยว่าเป็นอีกครอบครัวที่ดูแล้วอบอุ่นมาก แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวออกมาว่าฝ่ายชายพยายามเข้าหาสาวเจนนี่ เพราะมีชื่อเสียง แต่จริงๆแล้วกลับไม่ใช่เลย ถึงพวกเขาจะอายุห่างกันมากถึง 9 ปี ถือได้ว่าไม่มากเกินไปเพราะทั้งคู่ดูเหมาะสมกันมาก หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าหนุ่มมิกกี้เกิดที่แคลิฟอร์เนีย และได้สัญชาติอเมริกันตามกฎหมาย เป็นลูกชายคนเดียวของคุณพ่อ สุภรัตน์ อันพาร์ต อดีตนักแสดง นักกีฬารักบี้และโค้ชรักบี้ทีมชาติไทย บุตรชายอดีตรองอธิการบดีกรมตำรวจ และคุณแม่ดร.สิริพร อันพาร์ต มิกกี้เป็นลูกหลานตระกูลดังอย่างตระกูลณป้อมเพชร แต่มาใช้นามสกุลอันพาร์ตตามคุณพ่อ สุภรัตน์ อันพาร์ต โดยคุณตาป้อมเพชรณป้อมเพชรของมิกกี้ เล่าประวัติว่าตระกูลณป้อมเพชรนั้นมีอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นหลานเขยทั้งสองฝั่ง คนหนึ่งชื่อทักษิณชินวัตร อีกคนชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งนามสกุลณป้อมเพชร เป็นเหมือนผู้ใหญ่อยู่ตรงกลางแตกหน่อออกไป คุณทักษิณมาได้กับคุณหญิงพจมานณป้อมเพชร พจมานก็เป็นลูกพลตำรวจโทเสมอดามาพงศ์กับคุณหญิงพจนีณป้อมเพชร ส่วนสายคุณอภิสิทธิ์หรือนามสกุลเวชชาชีวะนั้น แม่ยายของคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณตาป้อมเพชรณป้อมเพชรเช่นกัน